สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแล้วค่ะทุกท่านมานำเสนอให้ท่านชมกับรถกระบะมือสองนะคะกำลังมองหาไปใช้เข้ามาชมได้ที่หน้าช่องนะคะกดไลค์กดติดตามไว้ได้เลยค่ะทุกท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะมีรถสวยๆมาให้ชมกันในทุกวัน ในวันนี้เราแนะนำเป็นรถ Toyota Revo 2.5 ตัว J ปี 2016 Smart Cab เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกติแอร์เย็นตัวแคปเปิดได้รถสภาพดีมากๆค่ะแม็กสวยด้วยนะคะเป็นล้อแม็กขอบ 18 ยางปี 2021 พร้อมใช้งานพร้อมขับกันได้เลยค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะราคา 239,000 บาทพิกัดดูรถได้แถววงเวียนพระราม 5 นนทบุรีจัดไฟแนนซ์ได้นะคะออกรถ0 บาทและมีราคาตัดราคาพิเศษให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าด้วยสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเน้นติดต่อกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะไปสอบถามกันได้ค่ะไม่ว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์หรือต้องการนัดหมายเข้าไปดูรถด้วยตนเองนะคะนัดหมายเข้าไปได้เลยเช่นกันค่ะแอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะคะถ้าถูกใจอย่างไรแนะนำให้ไปดูตัวรถเพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพรถและเอกสารต่างๆให้ชัดเจนด้วยตนเอง ก่อนตัดสินใจนะคะสวัสดีค่ะ